ว่าไงล่ะไอเสือ โอ้โหลิเวอร์พูลจับตามองฮาโต้ครับกองหลังดาวรุ่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ รายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าลิเวอร์พูลตอนนี้กำลังจับตามองยอเรลฮาโต้กองหลังดาวรุ่งของอาแจ็กซ์นะครับที่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรเหมือนกัน ฟอร์มดีนะครับแต่ร่างบาง ในรายละเอียดบอกว่าลิเวอร์พูลแสดงความสนใจฮาโต้ครับกองหลังดาวรุ่งวัย 18 ปีของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะที่ได้ประเดิมทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่ไปแล้วครับแม้เพิ่งขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ของอาแจ็กซ์เป็นซีซั่นที่ 2 แหล่งข่าวให้ข้อมูลบอกว่าทีมงานสรรหาหรือว่าทีมงานเสริมทัพของลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างพอใจผลงานของฮาโต้เป็นอย่างมากและมองว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมแต่ติดอยู่ที่ปัจจุบันเนี่ยขาดความแข็งแกร่งแล้วก็ยังร่างกายเนี่ยยังบางไปนิดหน่อยสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ฮาโต้ครับถูกเปรียบเทียบว่ามีความคล้ายกับนาธานอาเก้ครับรุ่นพี่ในทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั่นแหละของแมนซิตี้เพราะเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายที่สามารถเล่นแบ็กซ้ายได้ด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ฮาโต้เคยปรากฏเป็นข่าวกับแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลมาแล้วแต่ดูเหมือนจะยังไม่มีอะไรแบบจริงจังที่ยื่นข้อเสนอเป็นรูปธรรมนะครับอาจจะเป็นเพราะผลงานโดยรวมของอาแจ็กที่ตกต่ำลงไปอย่างมากเลยในฤดูกาลนี้ขณะที่กองหลังวัย 18 ปีอย่างฮาโต้เองลงเล่นไปแล้ว 38 เกมทั้งในเอเรดิวิซีแล้วก็ฟุตบอลยุโรปนะครับ ลิเวอร์พูลจับตามองนะสำหรับกองหลังดาวรุ่งรายนี้ครับฮาโต้ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับกองหลังวัย 18 ปีต้องเพิ่มหุ่นหน่อยครับต้องฟิตหุ่นต้องทำให้หนาบึกบึนหน่อยถึงจะมาเล่นที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับมันต้องใช้ร่างกายชนกันนะฮะเวลาเล่นบอลแล้วก็สเต็ปอะไรต่างๆช่วยกันเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจ อาจจะแย่งกับแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลก็เป็นได้ใครจะไปรู้นะครับ จัดมาให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม